ใกล้จะเกษียณยังตัดสินใจไม่ได้เลยเกษียณนี้จะไปอยู่กับใคร
มีแต่คนที่อยากจะเกษียณ แต่รอหกสิบกันเนาะ <laughs>
สิ่งแรกเลยที่เน้นก็คือเรื่องสุขภาพ ก็จะไปเดินออกกำลัง จะฝึกโยคะ ส่วนในแง่ของการใช้เวลาว่าง ก็อยากจะไปเรียนเกี่ยวกับทำอาหาร ทำขนม หรือว่าอาจจะไปเรียนเพิ่มเติม ซ่อมแซมนู่นนี่นั่น จะไปทำจิตอาสาด้านผู้สูงอายุ ด้านเกี่ยวกับหมอพยาบาล ด้านเกี่ยวกับการศึกษาต่างๆ
งานที่มีความสุขนะเพราะก็คืองานกวาดใบไม้ใบหญ้าเก็บได้ดูต้นไม้ต้นดอกอย่างของเขาชื่นชมกับพืชผลที่เขาปลูกไว้การออกกำลังให้เก๊กนี่เวลาเขายืดหยุ่นร่างกายเนี่ยมันจะได้ทุกส่วนสิบปีนี้แทบจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยอยู่ตรงไหนก็มีความสุขทุกที่อย่าไปเครียดกับมันชีวิตอิสระเสรีก็จะมีมาสำหรับผู้ที่เกษียณอันนี้ฝากไว้สำหรับผู้ที่เกษียณว่าเขามีความสุขกันแต่แต่
สองสาวคังคุไบใจยังเจ๋ง รัฐบาลเตรียมแผนรองรับสังคมสูงวัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสังคมสูงวัยไม่ใช่เพียงเรื่องของคนสูงวัย แต่เป็นเรื่องของคนทุกวัย โดยต้องสร้างความตระหนักในกลุ่มคนวัยทำงาน ถึงความสำคัญของการออมเงิน และการเตรียมตัวเองสู่การเป็นผู้สูงอายุ และอยู่ในสังคมสูงอายุ อีกทั้งสร้างทัศนคติใหม่ ให้มองผู้สูงอายุเป็นทุนทางสังคม และเป็นผู้มีศักยภาพ หากได้รับการส่งเสริมโอกาส แผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางปฏิบัติงานด้านผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง สอง เพื่อเพิ่มคุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุ สาม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ สี่ เพื่อรองรับสังคมสูงวัยเชิงรุก โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีในปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นผู้สูงอายุในอีก หนึ่งถึงสามสิบห้า ปีข้างหน้า ให้ได้ตระหนักและเตรียมพร้อมการใช้ชีวิตที่ดีในยามสูงอายุ
ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตดีๆมีหลักประกันมั่นคงเป็นพลังพัฒนาสังคม